เราเลือกแฟนมิตหน่อย ก็ อ่าชลาลัยใช่ไหมคะ หนูไม่ move on เลย คือหนูแบบว่า ในค่ำคืนที่ ตลอดเวลา เคยชอบมาก แบบ กรี๊ดไม่ไหว แล้วคือเอิญอะทุกคน เอิญก็คือแบบนั่งข้างกันใช่ป่ะ แล้วก็คือนางชีก็ดึง ชีก็ดึงดึงแขนหนู แล้วก็ดึงเสื้อหนู แล้วก็ <laughs> กรี๊ดกรี๊ดใส่หนู แต่ว่ายิ่งตอนที่ ยิ่งตอนที่เอ่อ เอ่อโซโล่พี่เนย แล้วก็คุณนนท์ขึ้นมาเต้น แล้วคือพวกหนูเซอร์ไพรส์มากว่าแบบ เฮ้ยคุณนนท์เหรออะไรอย่างเงี้ย พวกหนูก็กรี๊ดกันตื่นเต้นตกใจ ใช่ แล้วคือเอิญก็คือแบบ คืออีกนิดนึงคือจะมานั่งบนตักแล้วอะ <laughs> คือ คือเป็นอะไร คือเป็นคนที่แบบเออกรี๊ดแล้วต้องหาที่จับอย่างนี้เหรอ มันจะได้แบบส่งพลังเสียงออกมาได้แบบอย่างเต็มที่อย่างนี้เหรอ คือแบบเกาะสุดเกาะเกาะแบบหนูแบบแล้วล็อกล็อกล็อกหน้าหนูไว้ ล็อกหน้าหนูแล้วกรี๊ดใส่หูหนู <laughs> คือแบบ ก็ถึงบอกว่าเอิญคอแตกแต่ว่าหนูอะหูแตกไปแล้ว นี่ก็รู้สึกว่าแบบเรากรี๊ดแรงมากจนแบบว่า จนแบบว่า เกรงใจแฟนคลับข้างล่างเลยว่าแบบเออเขาจะยังได้ยินเสียงพี่เราอยู่ไหม เพราะว่าเรากรี๊ดดังเกินไป แล้วเธอจะมีแฟนมีตบ้างไหมเหรอลูก ก็เราคิดอยู่ว่าแก๊งคิมโนโตะของเรา แก๊งที่ไม่มีชื่อเรียกของเราต้องทำให้ได้สักวันหนึ่งค่ะ <laughs> แต่วันนั้นจะอยู่ตอนไหนก็คือไม่ทราบได้ แต่ว่าเราก็แบบ ต้องมาแล้วล่ะ